มาฟังร้อยป่า บทประพันธ์ของอรชร พันบางกอก บทที่สองร้อยหกสิบสี่กันต่อเลยครับ กระเป๋าเงินล้าน คนไทยเหรอครับ เสือถามด้วยน้ำเสียงที่บอกบ่งถึงความตื่นเต้นยินดีจริงๆเขารู้สึกว่าภาษาไทยที่ได้ยินในต่างประเทศอย่างนี้ช่างไพเราะเพราะพริ้งเหลือประมาณค่ะ ผมยินดีมาก เขาส่งธนบัตรฉบับละสิบดอลลาร์ให้เด็กสาววัย สิบแปด สิบเก้า ผู้นั้นก็รับไปแล้วส่งเงินทอนมาให้พร้อมกับเอ่ยเสียงใส คุณคงเพิ่งมาจากเมืองไทย ใช่ครับผมเพิ่งมาถึงเมื่อชั่วโมงที่แล้วนี่เองและก็กำลังจะไปวอชิงตันอ๋อดีค่ะที่โน่นรู้สึกว่าจะดีกว่าที่นี่หรือครับทำไมจึงดีกว่าล่ะ ที่เนี่ยคนไทยมากเกินไปค่ะ กลับเป็นอย่างนั้นไปเสือนึกในใจมีมากไปทำไมถึงไม่ดีครับ ฉันอธิบายไม่ถูกหรอกค่ะแต่ความจริงมันเป็นอย่างนั้นถ้าคุณจะแวะที่เนี่ยหาคนไทยนำเที่ยวที่นี่คุณจะต้องเลือกหรือหาคนที่รู้จักและก็ไว้ใจได้จริงๆมิฉะนั้นคุณอาจจะถูกหลอกถูกตุ๋นได้ง่ายๆคนไทยตุ๋นคนไทยด้วยกันเองเลยเหรอครับค่ะมีคนถูกหลอกถูกตุ๋นมามากแล้วรวมทั้งตัวฉันเองด้วยเมื่อมาถึงใหม่ๆ ขอบคุณครับสำหรับคำแนะนำ มีคนไทยที่นี่ประมาณสักเท่าไหร่ ก็คงจะเกือบหมื่นคนแหละค่ะเกือบหมื่นก็ไม่ใช่น้อยๆย่อมเป็นของแน่ว่าในจำนวนคนมากๆอย่างนี้ย่อมจะต้องมีคนไม่ดีหรือไม่สู้จะดีปะปนอยู่บ้าง ถึงยังไงผมก็ยังดีใจที่ได้พบคนไทยโดยเฉพาะคนไทยที่มีน้ำใจให้คำเตือนอย่างคุณขอโทษคุณมาเรียนใช่ไหม ใช่ค่ะเรียนด้วยและก็ทำงานเพื่อช่วยค่าใช้จ่ายไปด้วย คุณตั้งใจจะอยู่ที่นี่ตลอดไปหรือเปล่า ไม่หรอกค่ะเรียนจบฉันจะรีบกลับทันทีคิดว่าตอนนั้นปัญหาต่างๆก็คงจะหมดไปแล้วปัญหา ค่ะปัญหาทุกคนมีปัญหาส่วนตัวทั้งนั้นหรือว่าแทบทั้งนั้นแหละโอ้ขอโทษที่ละลาบละล้วงไม่เป็นไรหรอกค่ะความจริงมันเป็นปัญหาธรรมดานี่เองเช่นปัญหาเรื่องความยากจนปัญหาเรื่องที่ไม่มีทางก้าวหน้าในชีวิตเข้าเรียนต่อในมหาวิทยาลัยไม่ได้คุณมาเรียนเหรอคะ เปล่าครับผมเพียงมาดูงานเท่านั้นแหละ จะอยู่นานเท่าไหร่คะ ประมาณสองเดือนก็นานพอที่จะรู้อะไรดีๆเชียวละค่ะครับขอบคุณลาก่อนนะครับ ค่ะสวัสดีสวัสดีครับ เสือเดินกลับมายังที่นั่งใกล้กับเคาน์เตอร์ของสายการบินพอมาถึงก็พบกับแหม่มคนที่ชี้ทางให้เข้ามา ฉันมาดูให้แน่ใจว่าคุณมาถึงและจะเดินทางต่อไปได้เรียบร้อยหรือเปล่าหล่อนบอกขอบคุณมากผมเรียบร้อยทุกอย่างตอนนี้ก็เช็คตั๋วแล้วล่ะครับ เมื่อกี้ฉันมีธุระจะต้องรีบไปทำแต่นี่เสร็จแล้วเลยตามมาดูให้หายห่วง เสือเพิ่งสังเกตเดี๋ยวนี้เองหล่อนเป็นหญิงสาวอายุประมาณยี่สิบกว่าๆจะกว่าเท่าไหร่กะไม่ได้ถนัดรูปร่างสูงโปร่งมีในตาสีฟ้าใหญ่แจ่มใสจมูกออกจะโด่งมากเกินไปหน่อยเวลาพูดหล่อนมักจะยักคิ้วไปด้วยโดยไม่รู้สึกตัว สรุปแล้วจัดได้ว่าหล่อนเป็นผู้หญิงที่สวยพอใช้ที่ดีเป็นพิเศษก็คือเรื่องน้ำจิตน้ำใจ ฉันชื่อแจ็คเกอลีนเทอร์เนอร์ ยินดีที่ได้รู้จักคุณ ผมชื่อเสือกลิ่นศักดิ์ยินดีที่ได้รู้จักคุณเช่นเดียวกันครับ แจ็คเกอรินมองดูนาฬิกาแล้วบอกว่า ยังมีเวลาเหลืออยู่เกือบชั่วโมงก่อนเครื่องบินออกฉันจะอยู่เป็นเพื่อนคุณจนกว่าจะถึงเวลานั้นก็ได้ ไม่ต้องหรอกครับเป็นการรบกวนคุณมากเกินไป ไม่เป็นไร แจ็คเกอลีนว่า อย่าว่าแต่ไทยฝรั่งเองก็พูดคำนี้เหมือนกัน ถ้าเผื่อฉันไปเมืองไทยบ้างล่ะ ผมยินดีต้อนรับอย่างเต็มที่ครับ ก็เหมือนกันแหละคะคุณเคยได้ยินคำว่า American Friendly ไหม ผมอ่านพบใน guidebook แล้วก็เชื่อตามหนังสือนั้นว่าคนอเมริกันเป็นคนที่มีลักษณะเป็นเพื่อนที่ดีคุณช่วยผมมากทีเดียวถ้าไม่ได้คุณผมอาจจะพลาดเที่ยวบินเที่ยวนี้ก็ได้ แจ็คเกอลีนหัวเราะด้วยความพอใจ คุณมาทำอะไรที่สหรัฐคะ ผมมาดูงานป่าไม้ คุณเป็นพนักงานป่าไม้หรือคะครับ ฉันดีใจที่ได้รู้จักกับพนักงานป่าไม้เมืองไทยคุณจะพักที่ไหนในวอชิงตัน ยังไม่ทราบเลยครับ แต่จะมีพนักงานป่าไม้ที่นั่นมาคอยรับผมอีกทีหนึ่ง งั้นการเดินทางก็คงจะเรียบร้อยดี ผมเชื่อว่าเป็นอย่างนั้น โอเคถ้าอย่างนั้นฉันกลับก่อนแล้วนะคะ ครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง แจ็คเกอลินเดินจากไปอย่างฉับไวตามลักษณะของผู้หญิงอเมริกัน เสือมองตามเขาไม่คิดว่าจะได้พบหล่อนอีกเลยแม้ว่าหล่อนจะไปเที่ยวเมืองไทยจริงๆอย่างที่พูดเมื่อกี้ สหรัฐกว้างเมืองไทยก็กว้าง และผู้คนก็เยอะแยะยุบยับไปหมดโอกาสที่จะได้พบกันอีกมันมีน้อยจนเกินไปไม่รู้ว่าจะน้อยขนาดไหนอาจเพียงจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งเท่านั้นก็ได้ ไม่ช้าพนักงานสายการบินก็ประกาศเรียกผู้โดยสารและบอกให้ไปขึ้นเครื่องบินที่ประตูหมายเลขสี่สิบสี่ เป็นประตูที่มีทางเดินเป็นอุโมงค์ไปสู่เครื่องบินอีกทีหนึ่ง เครื่องบินโดยสารในประเทศลำนี้ก็ใหญ่เท่ากับสายการบินระหว่างประเทศเหมือนกัน อาจจะต่างกันก็ตรงแอร์โฮสเตสกระมังเพราะแอร์โฮสเตสประจำเครื่องบินลำนี้เป็นสาวนิโกรแต่ละนางผิวดำสนิทร่างเพรียวดูคล่องแคล่วอยู่ในชุดกระโปรงสีส้มแสดที่ตัดกับสีผิวของหล่อนอย่างสะดุดตาเหลือประมาณ อีกไม่นานเครื่องบินลำนี้ก็จะทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้ามุ่งตรงไปยังกรุงวอชิงตันดีซี เที่ยวบินเที่ยวนี้ผู้โดยสารไม่เต็มลำ ทำให้เสืออาศัยที่นั่งที่ว่างตอนท้ายลำทำเป็นเตียงนอนนอนได้อย่างสบายเหมือนโรงแรมลอยฟ้าเคลื่อนที่ได้อีกคืนหนึ่ง แอร์โฮสเตสสาวชาวอเมริกันนิโกรนั้นดำแต่ผิวแต่น้ำใจไม่ได้ดำเลย หล่อนเป็นคนจัดที่นอนให้เขาและยิ้มให้เขาด้วย ขณะที่คลี่ผ้าห่มคลุมให้เขา ฟันสีขาวของหล่อนขณะแย้มยิ้มเป็นสีขาวแวววาวราวกับไข่มุกหล่อนไม่เคยรู้จักกับเขาเลยหล่อนทำตามหน้าที่และน้ำใจอันดีงาม นี่น่าจะเป็นเคล็ดลับและน่าที่จะรู้จักหรือค้นพบกันง่ายๆในวงการธุรกิจที่จะต้องติดต่อกับผู้คนทั่วไป ทำไมร้านค้าสองร้านซึ่งขายสินค้าชนิดเดียวกันราคาเท่ากัน จัดตกแต่งร้านได้งดงามคล้ายคลึงกันจึงขายดีต่างกัน ร้านหนึ่งขายดีมากมีทีท่าว่าจะเจริญรุ่งเรืองและขยายร้านได้ใหญ่โตขึ้นในขณะเดียวกันอีกร้านหนึ่งมีสภาพตรงกันข้าม ไม่มีใครเข้าร้านเลย อย่างนี้สาเหตุหนึ่งในจำนวนหลายสาเหตุต้องดูที่คนขาย คนขายในร้านที่ขายดีมักจะมีหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสทักทายต้อนรับและให้คำอธิบายช่วยเหลือลูกค้าด้วยความรู้สึกอันจริงใจและพยายามให้ประโยชน์กับลูกค้ามากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ส่วนร้านที่ไม่ค่อยมีใครเข้านั้น คนขายมักจะชาเย็นเฉยเมยหรือไม่ก็หน้างอบอกบุญไม่รับ แบบนี้ใครเข้ามาซื้อก็อิดหนาระอาใจจะคิดว่าถึงหน้าจะงอแต่น้ำใจนั้นดีก็ไม่ได้เพราะน้ำใจนั้นอยู่ในใจมองไม่เห็นกันง่ายๆ คนที่หน้างอเป็นนิดโดยเจ้าตัวไม่ได้ตั้งใจนั้นเหมาะกับทำงานอย่างอื่นเช่นช่างเทคนิคหรือช่างฝีมือ ทำงานที่ไม่ต้องติดต่อกับคนทั่วไปมากกว่าจะมาเป็นคนขายของหน้าร้าน เจ้าของกิจการถ้ารู้จักเลือกคนมาทำงานรู้จักการบริหารรู้จักการจัดการและการตลาด กับมีประสบการณ์ด้วยตนเองมาย่อมจะประสบกับความสำเร็จในกิจการงานของตน เสือนอนคิดเรื่อยเปื่อยไปในขณะที่เครื่องบินกำลังบินในระดับสูงข้ามทวีป จากฝั่งทะเลด้านตะวันตกไปสู่ด้านตะวันออก เขาคิดถึงคนต่างๆที่เขาใกล้ชิดรักและรู้จักตั้งแต่ธนิษฐาแสงทองน้ำเชื่อมก้อนบัวเงินมาโนดและอีกหลายคนจนกระทั่งถึงแอนนาวองและคนสุดท้ายคือบีนา คนเราคงเป็นธรรมชาติเช่นนี้เองคือเมื่อจากใครและสิ่งใดที่ประทับใจมาใหม่ๆหรือหมาดๆความคิดถึงหรือนึกถึงก็จะมีมาก ตอนนี้เขาต้องยอมรับกับตนเองว่าเขายังไม่ลืมความประทับใจที่ได้รับจากบีนาและอดฉงนฉงายไม่ได้ว่าการแสดงออกของบีนาโดยเฉพาะในตอนที่จะจากกันนั้นหมายถึงอะไร มันไม่ใช่ความใคร่แน่มันหมายถึงความรักกระนั้นหรือ เขาก็ไม่แน่ใจอีกเหมือนกัน มันไม่น่าจะเป็นไปได้และสำหรับเขานั้นไม่แน่ละ มันเป็นเพียงความประทับใจอย่างหนึ่งเท่านั้น ทว่ามันก็ทำให้เขานอนคิดถึงและฟุ้งซ่านอยู่ได้นานอย่างในขณะนี้ ไฟบนเพดานเครื่องบินมืดสลัว ที่นอนบนโรงแรมลอยฟ้าเช่นนี้ช่างอ่อนนุ่มแสนสบายไม่น่าเชื่อเลยว่าที่นี่ คือการเดินทางที่รวดเร็วเกือบพันกิโลเมตรต่อชั่วโมง หลับตาลงปัดความคิดคำนึงทั้งหลายออกไป ทำให้ว่างเปล่า อีกไม่ช้าเขาก็หลับลอยไปเหนือผืนแผ่นดินอันกว้างใหญ่ของอเมริกา มารู้สึกตัวอีกครั้งก็มีแสงสว่างส่องลอดเข้ามาตามขอบของม่านหน้าต่าง การบินทวนการหมุนของโลกทำให้กลางคืนมีเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมง เสือลุกขึ้นเปิดม่านหน้าต่างและมองลงไปยังเบื้องล่าง ผืนแผ่นดินอเมริกาที่ปรากฏอยู่ในสายตาขนาดนี้ทำให้เขาประหลาดใจอย่างยิ่ง เพราะเคยคิดว่าอเมริกาจะต้องเต็มไปด้วยตึกรามบ้านช่องหรูหราอย่างที่เห็นในภาพยนตร์หรือภาพถ่ายต่างๆมีถนนหนทางและรถราเต็มไปหมด แต่นี่มีแต่ป่าไม้สีเขียวหนองบึงแอ่งน้ำนานๆจะมีบ้านสักหลังและถนนสักสายดูแล้วไม่ต่างอะไรกับป่าไม้ไร่นาในเมืองไทย เป็นแต่ว่าไม่มีนาผืนใหญ่ๆอย่างภาคกลางของเมืองไทยเท่านั้น หลังจากไปห้องน้ำกลับมาได้ชั่วครู่ อาหารเช้าก็ถูกนำมาเสิร์ฟ พออิ่มได้อีกพักใหญ่ๆเสียงกัปตันก็ประกาศบอกผู้โดยสารว่าเครื่องบินกำลังจะร่อนลงสนามบินของกรุงวอชิงตันแล้ว เสือมองจากช่องหน้าต่างอีก รู้สึกเหมือนเครื่องบินกำลังจะร่อนลงสู่สนามกลางป่าเป็นสนามที่กว้างใหญ่มากมีตัวอาคารใหญ่โตอยู่ที่ขอบด้านหนึ่งของสนามบิน ไม่มีรถจอแจไม่มีตึกแถวร้านค้าริมถนน เมื่อเครื่องบินจอดเรียบร้อยแล้วก็มีรถยนต์ขนาดใหญ่รูปร่างประหลาดเหมือนกับห้องกระจกรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าวิ่งตรงเข้ามาเทียบ ประตูของรถยนต์จะตรงกับประตูของเครื่องบินพอดี คนโดยสารก้าวออกจากเครื่องบินก็เข้าสู่รถยนต์เลยทีเดียว ความใหญ่ของรถยนต์ยักษ์สี่เหลี่ยมนั้นรับผู้โดยสารเครื่องบินขนาดทั้งลำได้อย่างสบาย ที่นั่งคนขับมีอยู่สองด้าน คือเมื่อขับมาเทียบรับผู้โดยสารแล้วคนขับก็ไปนั่งขับอีกด้านหนึ่งที่อยู่ตรงกันข้าม แล้วก็ขับไปยังตัวตึกใหญ่ของท่าอากาศยาน มีแต่ป่าไม้สีเขียวแวดล้อมอยู่ทั่วไป โดยรอบสนามบินไกลๆเสือมองและก็นึกในใจว่าการมาดูงานป่าไม้ในอเมริกานับว่าไม่ผิดหวังเลย พอลงจากเครื่องบินก็พบกับป่าไม้ขนาดใหญ่รออยู่แล้ว รถขนส่งผู้โดยสารเข้าเทียบประตูตัวตึกท่าอากาศยานอย่างพอดิบพอดีเสือก้าวตามผู้โดยสารอื่นๆเข้าไป สิ่งที่น่าพิศวงอีกอย่างหนึ่งก็คือไม่มีคนหนาแน่นมากมายไม่มีเสียงเอะอะโกลาหลเหมือนอย่างตัวตึกท่าอากาศยานอื่นๆสนามบินของกรุงวอชิงตันแห่งนี้มีชื่อว่าสนามบินดัลลัสเป็นสนามบินสำหรับเครื่องบินมาจากต่างประเทศหรือจะไปต่างประเทศหรือการบินระยะทางไกลจากฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิกมายังฝั่งมหาสมุทรแอตแลนติกอย่างที่อเมริกันแอร์ไลน์ทำอยู่นี้ อากาศที่นี่ยังคงหนาวเย็นแต่กำลังสบาย มีแสงแดดสีชมพูกราดอยู่ตามป่าไม้ทุ่งหญ้าและถนนสายใหญ่ที่ทอดยาวหายลับเข้าไปในป่า เสือรู้สึกว่าเกือบจะไม่มีอะไรผิดแผกแตกต่างไปจากเมืองไทย ป่าไม้ทุ่งหญ้าพื้นดินก็ดูเหมือนกันอากาศที่สูดเข้าไปก็เหมือนกันท้องฟ้าก็มีสีน้ำเงินและสีขาวลอยฟ่องประดับเหมือนกัน จะต่างกันก็เห็นจะตรงที่ที่นี่มีความสะอาดมีความเป็นระเบียบไม่มีเศษผงเศษกระดาษเศษขยะตามถนนและก็บนพื้นตัวตึกเท่านั้น เสืออ่านบทความในหนังสือพิมพ์ระหว่างเดินทางมาบนเครื่องบินและรู้ว่าขยะกำลังเป็นปัญหาใหญ่ในสหรัฐไม่ใช่เพราะทิ้งกันเกลื่อนกลาดอย่างในเมืองไทยแต่เพราะขยะมีมากมายจนหาที่ถมทิ้งหรือทำลายไม่ทันบทความนั้นมีชื่อว่าขยะกำลังจะระเบิดอเมริกา เขาคิดว่าต่อไปในเมืองไทยโดยเฉพาะที่กรุงเทพก็จะเจอกับปัญหาอย่างนี้เช่นเดียวกัน เจ้าหน้าที่ป่าไม้อเมริกันคนหนึ่งอายุประมาณหกสิบปีสวมเสื้อสเวตเตอร์สีเหลืองก้าวเข้ามาหาเสือที่ยืนกว้างอยู่พอเห็นหน้าทั้งสองฝ่ายก็ยิ้มให้กันเพราะต่างคนต่างจำกันได้เจ้าหน้าที่ป่าไม้อเมริกันคนนี้ชื่อมิสเตอร์ชานเอรินเคยไปช่วยเหลือทำงานค้นคว้าแนะนำป่าไม้ด้านต่างๆในเมืองไทยมาแล้ว ยินดีมากที่ได้เจอกันอีกครับเสือทัก เช่นเดียวกันยินดีต้อนรับเต็มที่ มิสเตอร์รินตอบเราไปกันเถอะ ถนนจากสนามบินดัลลัสเข้าสู่กรุงวอชิงตันเป็นถนนกว้างใหญ่มีสองทางคือไปทางหนึ่งแล้วก็มาทางหนึ่งถนนที่นี่รถวิ่งทางขวาเหมือนในไต้หวันและนานทีเดียวที่รถวิ่งผ่านป่าไม้สีเขียวหนาทึบ นี่หรือคือสหรัฐอเมริกา นี่หรือคือกรุงวอชิงตันดีซีเมืองหลวงของสหรัฐอเมริกาซึ่งนับว่าเป็นเมืองที่สำคัญที่สุดเมืองหนึ่งของโลก เสือถามตนเอง ขณะที่ทอดสายตาออกไปภายนอกยังทุ่งหญ้าและแมกไม้ที่สวยสงบอยู่ท่ามกลางแสงแดด ไม่มีบ้านเรือนระเกะระกะเรียงรายให้เห็นเลยถนนที่รถกำลังวิ่งผ่านไปนี้ไม่มีสี่แยกตัดผ่านที่จะต้องหยุดรถทางที่ตัดผ่านถ้าไม่อยู่เหนือเป็นสะพานลอยขึ้นไป ก็อยู่ข้างล่างความเร็วของรถจึงใช้ได้สูงอยู่ตลอดเวลาทำให้การเดินทางเป็นไปโดยรวดเร็วสะดวกสบาย ความสงบเงียบและอากาศอันเย็นชื่นใจปะทะเข้ามา เหมือนกับมือที่นุ่มนวลและเต็มไปด้วยความเป็นมิตรทว่าบางครั้งมันก็ทำให้เสือรู้สึกไม่แน่ใจเหมือนกัน เขาเคยรู้ว่าในอเมริกามักจะมีการเปลี่ยนแปลงสัญญาหรือข้อตกลงกันได้ง่ายๆถ้าได้ประโยชน์มากขึ้นพูดง่ายๆก็คือเขาคำนึงถึงเรื่องกำไรขาดทุนมากกว่าเรื่องคำพูดและศักดิ์ศรีของผู้พูด ซึ่งเรื่องนี้คนไทยเราแต่ก่อนนั้นถือกันนักพูดคำไหนแล้วต้องเป็นคำนั้นแต่เดี๋ยวนี้ชักไม่แน่ใจแล้วเหมือนกัน ก็ดูแต่ตะวันตกหรืออเมริกานี่แหละ ที่สอนให้คนไทยบางคนเปลี่ยนแปลงไปตามด้วยเหตุนี้บางครั้งเขาจึงรู้สึกว่าขาดความเชื่อถือหรือเชื่อมั่นในวงการหรือบุคคลต่างๆบางคนซึ่งถ้าจะให้อธิบายให้แจ้งชัดลงไปเขาก็อธิบายไม่ได้มันยังเป็นความคลุมเครืออยู่ รถแล่นผ่านป่าไม้เนินเขาเข้ามายังกลุ่มหมู่บ้านบางตอนก็เลาะเลียบใกล้แม่น้ำสายหนึ่งซึ่งมิสเตอร์รินบอกว่าชื่อแม่น้ำโปโตแมก แม่น้ำนี้สะอาดใสสวยบางตอนก็สะท้อนภาพโบสถ์และหลังคาอันสลับซับซ้อนของยอร์ชทาวน์ตำบลอันเก่าแก่ลงบนผิวน้ำทำให้ดูประหนึ่งว่าเมืองนั้นก็คือตัวแทนของนิยายปรัมปรา ในแม่น้ำไม่มีเรือแม้แต่ลำเดียวแทบไม่น่าเชื่อเลย รถแล่นผ่านสุสานอาร์ลิงตันซึ่งมองเห็นเนินเขากว้างใหญ่เต็มไปด้วยอนุสาวรีย์ที่ระลึกมีบ้านขนาดใหญ่อยู่บนเนินเขานั้นเห็นได้แต่ไกล กางเขนสีขาวจำนวนมากปักอยู่เรียงรายมองดูเหมือนตะปูแห่งชีวิตที่ตอกลงไปบนพื้นโลก ชีวิตเหล่านั้นสิ้นสุดลงไปแล้วแต่ยังมีค่าสำหรับความทรงจำรำลึกมีเกียรติเพราะได้ทำประโยชน์ให้แก่ประเทศชาติแก่สังคมส่วนรวมอย่างไรก็ตามเสือคิดคนที่ตายไปแล้วส่วนใหญ่จะต้องถูกลืมไปไม่ช้าก็เร็ว ยกเว้นบุคคลสำคัญจริงๆเท่านั้นที่เขาเหล่านั้นจะถูกกล่าวขวัญถึงอยู่เสมอจนกลายเป็นบุคคลอมตะไม่รู้จักตาย สะพานที่ข้ามแม่น้ำโปโตแมกชื่อ Memorial Bridge เป็นสะพานใหญ่มีรูปปั้นประเภทแกะสลักอยู่ทางหัวสะพานอย่างสวยงาม เสือมองลงไปในแม่น้ำเห็นหาดโคลนเห็นต้นกกก็คิดถึงเมืองไทยขึ้นมาอีกเขาจากเมืองไทยมาเพียงเดือนกว่าๆทว่าดูช่างนานเหมือนจากมาแล้วเป็นปีๆมีตัวตึกขนาดใหญ่อยู่ทางซ้ายมือเป็นที่ประดิษฐานอนุสาวรีย์ประธานาธิบดีผู้ยิ่งใหญ่แห่งสหรัฐอเมริกานั่นคือประธานาธิบดีลินคอล์น ข้างหน้าตัวตึกนี้เป็นอนุสาวรีย์สูงเสียดฟ้าสีขาวและดูเหมือนดาบปลายแหลมสีขาวที่แทงขึ้นไปทะลุท้องฟ้าสีคราม มิสเตอร์รินบอกว่ามีลิฟต์ขึ้นไปได้ถึงปลายยอดและสามารถมองเห็นทิวทัศน์ได้ทั่วกรุงวอชิงตัน รถคงวิ่งต่อไปเรื่อยๆด้วยความเร็วพอประมาณ เสือรู้สึกว่าถนนในกรุงวอชิงตันเต็มไปด้วยความร่มรื่นมีต้นไม้อยู่บนทางเท้าทั้งสองฟากมีสวนสาธารณะอยู่ตามมุมถนนต่างๆทั่วไปและมีอนุสาวรีย์รูปคนนั่งบ้างยืนบ้างปรากฏอยู่แทบจะทุกถนน คนเหล่านี้คงจะเป็นวีรบุรุษผู้ก่อสร้างประเทศอนุสาวรีย์เหล่านี้ทำให้เสือคิดว่าคนเราจะต้องเลือกเอาว่าจะทำงานเพื่อชื่อเสียงหรือเพื่อความร่ำรวย ถ้าทำเพื่อชื่อเสียงก็ต้องอุทิศตนเพื่อความเจริญก้าวหน้าของผู้คนโดยส่วนรวมโดยไม่ต้องคำนึงถึงตนเอง ถ้าทำเพื่อความร่ำรวยก็แล้วไปแต่พึงทำในกรอบที่ถูกต้องคือทำในกรอบของกฎหมายของศีลธรรมและไม่ทำให้ใครต้องได้รับความเดือดร้อน ทว่าเดี๋ยวนี้คนเราเมื่อร่ำรวยแล้วก็ยังอยากจะมีชื่อเสียงต่อไปอีกซึ่งจะว่าไปแล้วมันก็คือกิเลสของมนุษย์ที่มีอยู่ไม่สิ้นสุดนั่นเอง รถวิ่งต่อไปตามถนนสายต่างๆเสือรู้สึกว่าถนนในกรุงวอชิงตันเป็นถนนที่มีหมายเลขลำดับจากหนึ่ง สอง สาม ไปในแนวหนึ่งและถนนที่ตัดขวางอีกแนวหนึ่ง เป็นตัวอักษร A B C ถ้าเป็นถนนใหญ่ก็เอาชื่อรัฐต่างๆมาเป็นชื่อถนนเหมือนกับกรุงเทพ ที่เอาชื่อจังหวัดต่างๆมาเป็นชื่อของถนน ในที่สุดรถก็แล่นมาจอดยังหน้าโรงแรมสูงใหญ่รูปทรงเก่าแก่แห่งหนึ่งโรงแรมนี้อยู่ริมถนนเพนซิลวาเนียตัดกับถนนสายที่สิบแปด ชื่อโรงแรมโรเยอร์สมิธเป็นโรงแรมที่หรูหราแบบผู้ดีเก่าของอเมริกา ด้านหนึ่งของล็อบบี้หรือห้องโถงของโรงแรมเป็นห้องอาหารเช้าและอาหารกลางวัน อีกด้านหนึ่งเป็นห้องเครื่องดื่มพวกเหล้าเบียร์และข้างล่างมีห้องอาหารภัตตาคาร ซึ่งมีชื่อและลูกศรชี้บอกทางไป เสืออ่านหนังสือคู่มือสำหรับการเดินทางและขนบธรรมเนียมประเพณีของอเมริกันมาก่อนแล้วจึงไม่รู้สึกลำบากใจอะไรในการติดต่อกับโรงแรม ประกอบกับมิสเตอร์รินได้จองห้องพักไว้ล่วงหน้าแล้ว การได้ห้องพักจึงเป็นไปอย่างรวดเร็ว พรุ่งนี้วันอาทิตย์ผมจะมารับตอนสี่โมงเช้าไปกินอาหารและเที่ยวบ้านผม มิสเตอร์รินบอกเสือรู้สึกสะดุดใจตรงที่มิสเตอร์รินพูดว่าพรุ่งนี้เป็นวันอาทิตย์ วันนี้เป็นวันอะไรครับ เขาถามวันเสาร์ไงเอ๊ผมออกเดินทางจากไต้หวันเย็นวันศุกร์ทำไมเช้านี้จะเป็นวันเสาร์น่าจะเป็นวันอาทิตย์ซะมากกว่านะครับเพราะผมอยู่บนเครื่องบินถึงสองคืน มิสเตอร์รินยิ้ม ผมก็เคยแปลกใจเช่นคุณขนาดนี้มาก่อนเหมือนกันการบินทัวร์โลกแบบนี้ทำให้ได้กำไรเพิ่มขึ้นมาอีกวันนึงคุณผ่านเส้นแบ่งเวลาของโลกแล้วจำได้ไหม เสือเพิ่งจะนึกได้ โอ้จริงสิครับผมลืมไป เป็นอันตกลงนะพรุ่งนี้ผมมารับสี่โมงเช้า ตกลงครับขอบคุณมาก หลังจากจับมือร่ำลากับมิสเตอร์รินแล้วเสือก็เดินเข้าประตูลิฟต์โดยมีพนักงานโรงแรมหิ้วกระเป๋าตามมาติดๆเสือพักที่ชั้นสามห้องสามหนึ่งหนึ่ง พอพนักงานเปิดห้องเอากระเป๋าเข้ามาวางไว้เรียบร้อยเขาก็ทิปให้ไปหนึ่งเหรียญ ภายในห้องจัดตกแต่งไว้อย่างหรูหราสะดวกสบาย พื้นปูด้วยพรมหนามีโต๊ะทำงานมีสมุดเครื่องเขียนพร้อมมีนาฬิกาบอกเวลามีเก้าอี้นั่งทำงานและเก้าอี้รับแขกอีกต่างหาก มีโคมไฟตั้งโต๊ะและตั้งพื้น มีเครื่องรับโทรทัศน์สีตั้งอยู่มุมหนึ่งของห้อง ตรงเยื้องกับปลายเตียงนอนที่นุ่มหนา เสือตั้งใจจะเข้าห้องน้ำก่อนจึงเอากระเป๋าเดินทางออกมาเปิดแต่ปรากฏว่าเปิดไม่ได้กินเวลาอยู่นานเมื่อเห็นว่าเปิดไม่ออกแน่เขาก็จัดการงัดเขาค่อยๆงัดด้วยความระมัดระวังสักครู่กระเป๋านั้นจึงเปิดออกและพอเปิดแผงกั้นเขาก็ต้องตกตะลึงในกระเป๋าของเขามีธนบัตรดอลลาร์สหรัฐเรียงอยู่เต็มเป็นธนบัตรใบละร้อยชนิดที่ใช้แล้วทั้งนั้นมูลค่าของมันมีมากมายคะเนด้วยสายตาขนาดนี้คงไม่ต่ำกว่าล้านดอลลาร์หรืออาจจะมากกว่านั้น มันไม่ใช่ของเขาอย่างแน่นอนงั้นมันเป็นของใครแล้วทำไมจึงมาอยู่ที่เขาได้ เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไป เงินมากมายขนาดนั้นมาจากไหน ใครเป็นผู้มาเปลี่ยนกระเป๋าของเขาหรืออย่างไรได้โปรดติดตาม ร้อยป่าบทที่สองร้อยหกสิบห้า จากบทประพันธ์ของอรชรพันธ์บางกอกเป็นบทต่อไปสวัสดีครับ